สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ชาริสม่า สี่ห้าหก Channel นะคะ และนี่ก็เป็นการทำนายพยากรณ์พลังงานของดวงดาวประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็อาจจะมาช้าไปสักนิดนึงนะคะ เดือนนี้แต่ว่าหวังว่าจะไม่ช้าจนเกินไปสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ เราจะมีดาวย้ายทั้งหมดด้วยกันสี่ดวงนะคะ นั่นก็คือดาวพุธนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร และดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยนะคะ ช่วงนี้เขาจะเดินเร็วนิดนึงนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเดินวิปริตค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการย้ายของดาวพุธนะคะ ถึงสองครั้งด้วยกัน และดาวแต่ละแต่ละดวงนะคะ เมื่อย้ายแล้วเนี่ยนะคะ จะส่งผลส่งอิทธิพลหรือว่าส่งพลังงานทางด้านใดนะคะ ให้กับแต่ละลัคนาราศีนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามฟังติดตามชมกันได้เลยค่ะ อ่ะ สำหรับชาวลัคนาธนูเดือนนี้นะคะ ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือดาวพุธนั่นเองค่ะ ดาวพุธเนี่ยนะคะ เขาเป็นเจ้าบ้านคู่ครองแล้วก็การงานของคุณค่ะ จะย้ายนะคะ หรือว่าโคจรเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคค่ะ ตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบแปด มิถุนายนนะคะ เมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคสิ่งแรกที่ต้องเตือนกันเลยก็คือเรื่องเอกสารผิดพลาดสัญญาบางอย่างไม่ราบรื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรอบคอบให้มากๆเป็นพิเศษเลย และนะคะ แนะนำว่าไม่ควรค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดค่ะนะคะ คือถ้าไม่ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเนี่ย แนะนำว่าไม่ควรค้ำประกันให้ใครนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนเนี่ย เราก็ไม่ควรค้ำประกันให้ใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าก็มีเคสตัวอย่างให้เห็นหลายๆเคสแล้วเนาะว่าพอเราค้ำประกันให้ใครคนที่เราคิดว่าเราเชื่อใจได้นะคะ บางครั้งก็ทำให้เราเดือดร้อนอ่ะ ต่อมาค่ะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ดาวพุธเป็นเจ้าบ้านคู่ครองใช่ไหม แล้วก็เป็นเจ้าบ้านการงานด้วย เมื่อดาวโคจรเข้าสู่ตำแหน่งอุปสรรคทำให้ช่วงนี้ทั้งความสัมพันธ์แล้วก็การงานของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ไม่อยากให้เครียดมาก เพราะว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ สองถึงสิบแปด มิถุนายนเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คนมีแฟนอาจมีเรื่องนะคะ แฟนของคุณคนรักของคุณสามีภรรยาของคุณเนี่ยอาจจะมาขอให้คุณเนี่ยช่วยเหลือ หรือว่ามีเรื่องทำให้คุณกังวลใจมีเรื่องมาให้ช่วยแก้ปัญหานะคะ ฟังแล้วไม่ต้องจิตตกนะคะ เพราะว่านี่แหละเป็นข้อพิสูจน์รักแท้ของเรานะคะ ตอนที่เราลำบากเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้รู้ว่าใครรักเราจริงไม่รักเราจริงนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ข้างกายเราจริงไหม มันต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะมีความกดดันนะคะ คุณอาจจะมีคู่แข่งในที่ทำงาน แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะคนที่เราต้องเอาชนะนะคะ นั่นก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าบ้านความเจริญนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งคู่ครองค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ คนของคุณเนี่ยจะมีความเป็นผู้นำมากหน่อยนะคะ มีความใจร้อนและค่อนข้างดื้อเอาแต่ใจนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ประนีประนอมกันได้นะคะ ค่อยๆคุยกันหรือว่ายอมได้ก็ยอมไปประมาณนี้นะคะ อืม การสื่อสารด้วยความเห็นอกเห็นใจกันเนี่ยนะคะ แล้วก็การพูดคุยด้วยความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยนะคะ จะช่วยได้มากเลยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณเองค่ะ แถมคุณยังมีโอกาสถูกเจอคนถูกใจนะคะ เป็นคนดีมีฐานะนะคะ ค่อนข้างโดดเด่น หรือว่าเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนคนไม่โสดนะคะ คนของคุณเนี่ยนะคะ จะนำข่าวดีมาให้นะคะ ก็คือคนมีแฟนหรือว่าคนมีคู่เนี่ยนะคะ ช่วงนี้เอ่อเขาจะมีเหมือนกับว่ามีความเป็นผู้นำมากกว่าคุณเป็นพิเศษนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อคุณยอมได้นะคะ หรือว่าสลับบทบาทกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ชาก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเหนือบ่ากว่าแรงอะไรนะคะ ส่วนคนที่โสดนะคะ แล้วก็อยากมีแฟนนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะเจอใคร เอ่อ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ อาจจะมีคนชาวต่างชาติมาปิ๊งปังกับคุณนะคะ ต่อมาค่ะ ดาวพุธนะคะ จะย้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าบ้านการงานและคู่ครองนะคะ จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งคู่ครองค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ สำหรับชาวธนูช่วงนี้นะคะ พลังงานความรักเนี่ยเด่นมากๆเลยทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะ คนที่ไม่โสดช่วงนี้แฟนของคุณเนี่ย นอกจากจะมีความเป็นผู้นำดื้อแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะพูดมากหน่อยนะ เขาจะช่างพูดหน่อย บางคนเนี่ยออกแนวจู้จี้ขี้บ่นซะด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะ ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ คนเราเนี่ยนะคะ คบกันมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะ ที่จะต้องมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะรักกันดีนะคะ เพราะว่าดวงดาวเนี่ยส่งผลไปในทิศทางที่บวกนะคะ มากกว่า อืม เอ่อแล้วก็นะคะ นอกจากจะนอกจากสิ่งที่พูดไปเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคุณนะคะ ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมีความสุขนะคะ รักกันดีนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า มีปัญหากันทะเลาะกันเข้าใจกันทำให้รักขึ้นกันนะคะ มากกว่าเดิมก็เป็นไปได้เช่นกัน ส่วนคนโสดนะคะ ถ้าไม่ลงตลาดตอนนี้ก็ไม่รู้จะลงตอนไหนแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยนะคะ ก็เป็น choice แล้วกันนะคะ เป็นทางเลือกบางคนเนี่ยโสดอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะโฟกัสที่ตัวเอง อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณถ้าคุณไม่อยากมีใครก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณช่วงนี้โสด เออ ฉันว่าฉันอยากมีแฟนนะคะ ก็ลงตลาดได้เต็มที่เลยค่ะ นะคะ เป็นช่วงที่พลังงานของดาวเนี่ยส่งผลเรื่องความรักดีมากๆค่ะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ ใครที่โสดแล้วก็ถ้าคุยคุยอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ให้เลือกให้ดีนะคะ พอให้เลือกให้รอบคอบนะคะ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยสมหวังนะคะ ได้เจอคู่ที่ดี คู่ที่ส่งเสริมคุณนะคะ ในทุกๆด้านเลย แล้วก็ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าบ้านการงานใช่ไหมของชาวธนู เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจมี plan นะคะ ทำธุรกิจร่วมกันกับแฟนของคุณ สำหรับคนโสดนะคะ ที่เอ่อที่ยังไม่มีใครนะคะ ไม่อยากลงตลาดนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะขยันทำงานเป็นพิเศษนะคะ หรือเรียกว่าเป็นแฟนกับงานเลยก็ว่าได้นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าแต่งกับงานนั่นแหละค่ะ ก็คือจะบ้างานเป็นพิเศษเนาะ ต่อมาค่ะ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเป็นเจ้าบ้านบริวารแล้วก็ความเสียหายค่ะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความเจริญนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน อยู่ไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมค่ะ ช่วงนี้แนะนำให้คุณขยันตามพลังงานของดาวอังคารนะคะ เราก็จะเกิดความก้าวหน้าขึ้นในชีวิตของคุณ บางคนถ้าก่อนหน้านี้คุณเพียรพยายาม ทำดีมาตลอดคิดดีทำดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ พลังของดาวจะยิ่งส่งผลทำให้คุณน่ะเจริญก้าวหน้า บางคนเนี่ยมีสิทธิ์ก้าวกระโดดเลยก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ และคุณอาจจะเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคบ้าง แต่นั่นล่ะค่ะคือสิ่งที่ทำให้คุณเก่งขึ้นนะคะ คนที่เก่งและประสบความสำเร็จก็คือคนที่แก้ปัญหายากๆได้นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่มีบริวารนะคะ บริวารในที่นี้ก็หมายถึงลูกหลานนะคะ หรือว่าลูกน้องนะคะ คนที่คุณดูแลคนที่อยู่ในโอวาทคุณเนี่ย จะนำพาข่าวดีเรื่องน่ายินดีมาให้ค่ะ เช่นนะคะ ลูกของคุณเนี่ยอาจจะสอบติดมหาลัยที่ต้องการได้นะคะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกภูมิใจนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง แต่ก็ต้องมีเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงค่ะ ช่วงนี้คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณเนี่ยอาจนำพาความเดือดร้อนมาให้นะคะ ประโยคที่ว่าอย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงเนี่ยก็น่าจะเอามาใช้ได้ตอนนี้นะคะคุณฟังแล้วอาจจะงงว่านึกไม่ออกว่าแล้วฉันจะไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าหรือว่ามีอิทธิพลเหนือกว่าได้ยังไงนะคะก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะคืออันนี้มันเป็นการอ่านตามสถิติของดวงดาวการโคจรของดวงดาวแล้วก็พลังงานโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ไว้นะคะแล้วก็ระวังตัวไว้เนี่ยนะคะ ก็จะดีกว่านะคะมันจะทำให้เรื่องหนักเนี่ยกลายเป็นเบาหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ ต่อมาค่ะดาวดวงสุดท้ายนะคะที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือดาวศุกร์นั่นเองค่ะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าบ้านอุปสรรคและเป็นเจ้าบ้านโชคลาภนะคะของคุณ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความเจริญค่ะตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมค่ะ ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าคุณจะมีเสน่ห์รักสวยรักงามชอบแต่งตัวเป็นพิเศษคนโสดก่อนออกจากบ้านเนี่ยนะคะทำตัวให้ดูดีเข้าไว้ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าคุณอาจจะเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ก็ได้นะคะเราไม่มีทางรู้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพร้อมเข้าไว้นะคะสวยที่สุดหล่อที่สุดดูดีที่สุดเข้าไว้ค่ะแล้วคุณจะมีความมั่นใจเมื่อเจอคนที่รู้สึกว่าใช่ อาจเป็นเพราะว่าช่วงนี้คุณดูดีมีออร่านะคะทำให้ ก็มีคนแอบอิจฉาคุณนะคะซึ่งก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องใส่ใจนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะคะหากคุณไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้เบียดเบียนใครนะคะก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวแต่ให้ระวังนิดนึงนะคะก็คือความโดดเด่นของคุณเนี่ยอาจจะไปเกินหน้าเกินตาคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณนะคะที่พูดไปแล้วเนาะดาวศุกร์ก็มาย้ำเตือนนะคะดาวศุกร์ก็มาย้ายมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าระวังนะคะว่าความโดดเด่นของคุณเนี่ยจะทำให้คนคนอื่นรู้สึกหมั่นไส้ว่าเอ้ยเกินหน้าเกินตาฉันนะคะแกล้งซะหน่อยดีกว่าสกัดดาวรุ่งซะหน่อยดีกว่านะคะก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะว่าช่วงนี้ชีวิตคุณทำอะไรก็ดีไปหมดมีความสุขไปหมดคือมันช่างน่าอิจฉาซะจริงๆเลยนะคะ แต่นะคะก็ไม่ใช่ทุกคนผู้ใหญ่บางคนบางท่านนะคะก็จะเอ็นดูสนับสนุนคนสนับสนุนคุณนะคะยังไงก็ขอให้ทำตัวเป็นที่รักเข้าไว้นะคะเพราะว่ามีมิตรนะคะเยอะๆย่อมดีกว่ามีศัตรูอ่า สรุปนะคะชาวธนูเนาะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างวุ่นวายของคุณนะคะโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนอาจจะมีเรื่องงานเรื่องความรักมาให้ปวดหัวบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะพยายามสร้างมิตรผูกมิตรเอาไว้ให้เยอะนะคะ ถ่อมตัวค่ะแล้วคนจะรักคุณนะคะส่วนคนโสดเนี่ยถ้าอยากมีแฟนลงตลาดได้เลยค่ะมีลุ้นที่จะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะ คนมีแฟนนะคะ หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักก็มีความสุขดีค่ะ นิดนึงนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ก็เวลาถ้าเกิดว่าเจอใครนะคะ อยากจะให้เลือกดีๆนะคะ ถึงพลังงานดาวเนี่ยจะส่งเสริมทางด้านความรักที่ดีนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ต้องเอ่อเวลาจะตกลงคบใครคุยกับใครนะคะ ก็ต้องมีวิจารณญาณของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ และนี่ก็เป็นสรุปนะคะ โดยรวมการวิเคราะห์ดวงดาวประจำเดือนนี้นะคะ หวังว่านะคะ ชาจะทำนายแล้วก็วิเคราะห์ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ละเอียดพอประมาณนะคะ แต่ถ้าจะให้ละเอียดแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเนี่ยนะคะ ก็ อาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าชาเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยนะคะ เกิดวันเดือนปีแล้วก็เวลาอะไรนะคะ แต่มีช่องทางนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถไป ตรวจดวงตัวเองนะคะ หรือว่าดูดวงตัวเองแบบละเอียดเฉพาะเจาะจงสำหรับคุณเลยนะคะ โดยเข้าไปที่ ไลน์ แอด นะคะ Z I N Z A E นะคะ นั่นก็คือซินแสนั่นเองนะคะ แอด ซินแส Z I N Z A E นะคะ แล้วก็กดผูกดวงค่ะ เมื่อคุณกดผูกดวงเนี่ยนะคะ คุณจะต้องใส่รายละเอียด วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เวลาเกิดสถานที่เกิดค่ะ แล้วคุณก็จะได้นะคะ ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ และก็อย่าลืมใส่โค้ดเชิญเข้าไปด้วยนะคะ นานาทีนะคะ หรือว่า N A N A T นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ดูดวงฟรี สามสิบ วันไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่โค้ดเนี่ยนะคะ คุณจะใช้โปรแกรมเนี้ยแบบไม่เสียเงินได้เพียง เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปใช้บริการดูนะคะ แบบฟรีไม่เสียเงินนะคะ สามสิบ วัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปใช้บริการแอปพลิเคชันนี้นะคะ ใช้โปรแกรมนี้เนี่ย เรารู้สึกว่ายังมีสิ่งที่ติดอยู่นะคะ ยังต้องการได้รับคำปรึกษาส่วนตัวเนี่ยนะคะ ก็สามารถติดต่อชามาที่ ไลน์ ส่วนตัวได้เลยนะคะ จาก ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นไว้ บนหน้าจอนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ เดือนนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยนะคะ เดินทางปลอดภัย ให้มีความสุขจิตใจแจ่มใสแล้วเจอกันเดือนหน้าสวัสดีค่ะ